จุดเชื่อมทางระดับดินกับ ทางยกระดับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ ไม่มีคนงานแล้วเพราะว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จหมดแล้วครับช่วงนี้ ช่วงข้างหน้าดูยังไงก็ยกขึ้นไปนะครับสูงขึ้นไป มองด้วยสายตาแล้วมันยกขึ้นไปเลยนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงสถานีรถไฟสูงเนินนะครับ จะเห็นช่องที่ ไม่ได้วางทางวิ่งนะครับ นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวจะกะว่าประมาณกี่เมตรนะครับ นิดเดียวเองนะครับจะเชื่อมกันแล้ว วันนี้ถ่ายดูยาวๆดูกันนะครับ อยู่หน้าสถานีรถไฟสูงเนินเลยนะครับ จะเชื่อมกันแล้วนะครับ เกือบเชื่อมแล้ว อีกนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวจะไล่ดูให้จบนะครับ เห็นไหมครับ ลองนับดูแล้วประมาณ6ช่วงเสานะครับ ก็7ช่องประมาณนั้น อีกนิดเดียวนะครับมองเห็นกันเลยนะครับ โอ้สร้างได้ไวจริงๆนะครับ เกิน 80 นะครับเกิน 80% อีกนิดเดียวนะครับ ทางวิ่งก็เตรียมไว้แล้วนะครับด้านหน้าขวามือเนี่ย เต็ม2ช่องนะครับ อีกนิดเดียวก็บิงโกแล้ว แถวนี้ไม่ลื้อนะครับ ตลาดเก่าสูงเนินเนี่ย รถไฟความเร็วสูงอยู่ด้านบนหลังคาตึกเลยนะครับ ตึก 3-4 ชั้นนะครับ สูงกว่าตึก 4 ชั้น 1 2 3 สูงกว่าตึก 4 ชั้นจริงๆนะครับ จากตรงนี้ไปนี่เสร็จแน่นอนนะครับ เสร็จแน่นอนเพราะว่าเคยไล่ให้ดูแล้ว เหลืออีกประมาณ7ช่องนะครับ ช่องนึงกี่เมตรเนี่ย 30-40 เมตรได้ไหมครับ เนี่ยตรงนี้จะอยู่ใต้ทางวิ่งเลย มองไปก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไล่ดูหัวทางโน้นซึ่งเป็นระดับดิน เสร็จหรือยังนะครับ เห็นด้านบนเขาวาง ขอบนะครับวางขอบของทางวิ่ง ก็มีน้องๆบริการนะครับบริการ เวลาข้ามจุดตัด มีทุกจุดตัดนะครับจุดตัดละประมาณ 2-3 คน เห็นไหมครับเสร็จแล้วนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ด้านบนก็วางขอบทางวิ่งนะมองเห็นวางเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกประมาณ1 กิโลเมตรก็เสร็จแล้วนะครับ ถนนลอยฟ้านะครับ ที่ยกระดับสูงขึ้นไปเกินตึก4 ชั้นอีก สูงมากๆเลยนะครับ ก็เตรียมลงดินด้านหน้านะครับ ก่อนที่จะไปเชื่อมต่อ กับอีกเจ้าหนึ่งนะครับขั้นอยู่ อิตาเลียนไทยนี่จากกุดจิกถึงโคกกวดอีก ช่วงหนึ่งนะครับ วันนี้คงไม่ทันหรอกนะครับไล่ทั้งวันแล้ว ใกล้จะลงดินแล้ว ด้านหน้าลงทางระดับดินแล้วนะครับ ด้านหน้าลงแล้วลงระดับดินแล้วนะครับ ตรงนี้ระดับดิน เสร็จแล้วนะครับดูแล้วเสร็จแล้ว ไม่มีคนงานแล้วนะครับ ของซีวินนะครับ 80 ไล่ไป 90 นู่นแหละนะครับ ดูแล้วเนื้องานเยอะมาก ก็จบแค่นี้นะครับ วันหลังจะมาไล่ตอนต่อไปให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับระดับดินทางด้านนี้ของอิตาเลียนไทยนะครับ เจอกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ